เกษตรกรรมที่ดีที่สุดก็คือเกษตรกรรมที่เข้าใจ ถ้าเราได้เข้าใจแล้วว่าธรรมชาติคืออะไร เราก็จะเบียดเบียนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้อยลง เพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือ ทำเกษตรกรรมอย่างไร ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ในปี 2000 ถึง 2100 เนี่ย เป็นยุคแห่งเทคโนโลยี ความทันสมัย เรามีหุ่นยนต์ เรามีนวัตกรรมใหม่ๆ เรามียานอวกาศ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติจนหลงลืมไปว่า มันมีวันจะหมดสิ้น มนุษย์อยู่บนโลกนี้มานับพันปี แต่เพียง100 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราทำลายทรัพยากรโลกหมดไปเท่าไหร่แล้ว การทำลายโลกเนี่ย มันควรจะพอได้แล้ว Sustainabilism เราจะไปสู่โลกที่พึ่งพาระหว่างทรัพยากรและมนุษยชาติควบคู่ไปด้วยกัน เพียง 20 ปี ของศตวรรษที่ 20 เราก็เห็นแล้วว่า เราเริ่มพัฒนาการ ตัวเองไปสู่ศตวรรษที่ 21 สังเกตง่ายๆว่าเราเริ่มใช้พลังงานทดแทน โซลาร์เซลล์ เราเริ่มใช้พื้นที่สีเขียวในบ้านเรือนมากขึ้น เราเริ่มสนใจเกษตรอินทรีย์ เราเริ่มพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้ในศตวรรษที่ 21 หลักสูตรเกษตรกรมือใหม่ เกษตรกรรม และธรรมชาติยั่งยืน ก็คือหลักสูตรการทำเกษตรกรรมให้เชื่อมโยงกับธรรมชาติมากที่สุด หลักสูตรอบรมที่ผ่านมาเนี่ย เราถ่ายทอด เป็นเรื่องๆ เหมือนเราเห็นต้นไม้ เราเห็นลำธาร เราเห็นสิ่งมีชีวิต แต่เราไม่เห็นป่า ถ้าเราจะต้องทำเกษตรกรรม เป็นไปได้ไหม ที่ทำการเกษตรนั้น ให้อยู่ร่วมกันระหว่าง มนุษย์และสิ่งแวดล้อม หลักสูตรเกษตรกรมือใหม่ เกษตรกรรมและธรรมชาติยั่งยืน ถ้าคุณชอบดอกไม้ คุณจะเด็ดมัน แต่ถ้าคุณรักดอกไม้ คุณจะปลูกมัน